พเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกัมมัฏฐาน ขอขณิกะสมาธิ สติและปัญญา จงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่อัตภาพร่างกาย ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในอัตภาพร่างกาย ตลอดจนถึง ความรู้สึกนึกคิด ในเรื่องราวต่างๆ ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด เอานำพานดอกไม้ไปบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่พระประธาน